สวัสดีค่ะ จะพามาดูกุหลาบต้นนี้นะคะ ชื่อ เจ เอฟ John Kennedy เหรอคะ เป็นสีขาวนะคะ ตอนออกดอกมาก็จะเหมือนสีเขียวอ่อนๆ พอเริ่มบานมาหน่อยก็จะเป็นสีขาว ตอนแรกลงดินนะคะ ลงดินปีที่แล้วเหมือนจะไม่รอด มีดอกอยู่ประมาณ สี่ห้า ดอก แต่ดอกสวยมากนะคะ สวยงามมาก เคยเห็นในสวนกุหลาบต้นใหญ่มากๆ ก็เลยซื้อ ซื้อมาสองต้นแล้วค่ะ แต่บอกตรงไม่แข็งแรงทั้งสองต้นนะคะ ก็เลยขุดจากที่ลงดินไว้ เอามาใส่กระถางไว้ก่อน เผื่อเขาจะชอบอยู่ในที่ ที่เล็กๆนะคะ นี่ค่ะ แตกมา แตกมาเยอะมาก ถ้าเป็นกิ่งกระโดงมันจะดีใจมากเลยนะคะ ถ้ารอดนะคะ แต่ถ้าเป็นกิ่งตาบอดนี่ก็แย่ แถวนี้มันก็แตกมาบางทีก็เป็นกิ่งตาบอด คือไม่โตอะค่ะ ไม่โตแล้วก็ไม่เป็นดอก ถ้าเห็นแบบนั้นก็ให้รีบตัดทิ้งเร็วๆนะคะ นี่ สวยงาม สวยงามอยู่ค่ะ เหมือนจะรอด เหมือนจะไม่ตายนะคะ นี่ค่ะ สวยงามดีนะ ทีนี้ เนี่ย ที่พามาดูนี่จะพามาดูกิ่งนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ สีน้ำตาลเนี่ย สีน้ำตาลไม่ไหม้เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย ตัดไปแล้วรอบนึงก็ทายาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยก็ไม่ไหม้ตายแล้วเนี่ย ทีนี้ก็จะตัดค่ะ เนี่ย ถ้าเราไม่รีบตัดนะคะ มันก็จะ มันไหม้ตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย ปล่อยไว้นาน มันก็ลามมาถึงนี่แล้วตอนเนี้ย เราต้องตัดค่ะ ถ้าเราไม่ตัดนะ มันก็จะลามมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงนี้ค่ะ ทีนี้ตัดประมาณนี้นะคะ ตัดแล้ว เนี่ย จะไม่ไหม้แบบนี้ เอายาทานะคะ ท็อปซิน ที่เมืองไทยก็หาซื้อได้ในช็อปนั่นแหละชื่อท็อปซินนะคะ ป้าย ป้ายสักหน่อย ครั้งที่แล้วก็ป้ายนะคะ แต่ไม่รอด ก็ยังลามมาอีก เนี่ย สนใจก็หาซื้อนะคะ เข้าไปในช็อปได้นะคะ ท็อปซิน หลอดนึงไม่แพงหรอกค่ะ ไปทา ปูนแดงก็ได้ค่ะ เมืองไทย ปูนแดงบ้านเราก็ใช้ได้นะคะ นี่ แต่ยังไงก็ยัง ยัง ยังรอดอยู่ดีค่ะ อย่างน้อยก็เห็นลำไรลำไรแล้ว โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเจอแบบนี้ก็แนะนำให้ตัดทิ้งนะคะ อย่าเก็บไว้นาน สวัสดีค่ะ